สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เราสามารถทำเก็บไว้ใช้ได้เองแบบง่ายๆ ซึ่งเราจะนำประโยชน์ต่างๆของจุลินทรีย์ชนิดนี้มาใช้ในด้านการเกษตร เพื่อช่วยบำรุงพืช ผัก หรือต้นไม้ต่างๆที่เราปลูก ให้มีการเจริญเติบโตแข็งแรง และยังช่วยในการปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ส่วนจะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย โดยลำดับแรกให้เตรียมภาชนะสำหรับบรรจุน้ำ ลักษณะใส มีฝาปิด ที่แสงสามารถส่องผ่านเข้าไปถึงด้านในได้ จะเป็นถังน้ำ ขวดโหล ขวดน้ำอัดลมหรือขวดน้ำดื่มที่ใช้หมดแล้ว ก็จะเป็นอะไรที่ง่าย และทำให้สะดวกในการนำมาใช้ เมื่อได้ขวดน้ำมาแล้ว ให้ทำการแกะฉลากที่ติดอยู่บริเวณด้านข้างขวดออกให้หมด ก็เพื่อเป็นการทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ สามารถที่จะสาดส่องหรือตกมากระทบกับน้ำด้านในขวดได้โดยรอบ ซึ่งจะมีผลในการเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้มีโอกาสเกิดหรือเป็นเชื้อได้เร็วขึ้นนั่นเอง ให้ล้างทำความสะอาดทั้งหมด เสร็จแล้วนำไปตั้งวางตากแดดไว้ให้แห้ง เพื่อทำการฆ่าเชื้อก่อนนำมาใช้ทุกครั้ง เมื่อได้ภาชนะมาแล้ว ต่อมาก็ให้เลือกหาแหล่งน้ำที่จะนำมาใช้ในการเพาะหาเชื้อจุลินทรีย์ โดยให้เลือกหรือพยายามหาแหล่งน้ำจากหลายๆแหล่งที่จะนำมาใช้ในการทำ โดยที่ผมจะเลือกใช้เป็นน้ำในถังที่ลองใส่เก็บไว้ใช้ และเลือกน้ำจากคลองส่งน้ำ ซึ่งลักษณะของน้ำที่จะนำมาใช้ ก็จะมีพวกวัชพืชที่ขึ้นอยู่ในน้ำ แล้วก็จะมีพวกปลาเล็กปลาน้อยอาศัยอยู่ รวมถึงมีเศษใบไม้จมกองทับถมกันอยู่บริเวณด้านล่างด้วย ก็จะเลือกตักกรอกใส่ขวดนำมาใช้ครับ ในการเพาะเชื้อจุลินทรีย์ครั้งแรก ควรที่จะทำไว้หลายๆขวด และเลือกแหล่งน้ำที่จะนำมาใช้ อาจจะเป็นน้ำสะอาด น้ำดื่ม หรือน้ำฝน เพราะว่าการเริ่มต้นทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ไว้ใช้เอง อาจจะได้หัวเชื้อ หรืออาจจะไม่พบเชื้อเลยก็เป็นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงควรที่จะทำไว้เพื่อเป็นตัวเลือกในการคัดแยกหาเชื้อที่ดีสำหรับเก็บไว้ใช้ต่อไป เมื่อกรอกน้ำได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วก็นำไปตั้งวางพักไว้กลางแดดประมาณ 1-2 วัน ให้น้ำมีความอุ่นขึ้น หรือเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะนำมาเพาะเชื้อเลยก็ทำได้เช่นเดียวกัน เมื่อได้น้ำจากแหล่งต่างๆมาพร้อมแล้ว ต่อมาก็จะเริ่มทำการเพาะเชื้อจุลินทรีย์ ให้เตรียมไข่ไก่1ฟอง จากนั้นตอกใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วตีให้ไข่ขาวและไข่แดงเข้ากันได้ดี ซึ่งไข่ไก่ที่เรานำมาทำการตีให้เข้ากันอยู่ในตอนนี้ก็คือ จะนำมาใช้เพื่อเป็นอาหารในการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์นั่นเอง ก็ตีให้เข้ากันดีได้เลย อาหารที่เหมาะสำหรับนำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชนิดนี้ก็คือ โปรตีน และแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่เรียกกันว่าแก๊สไข่เน่า จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่จะมีอยู่หรือพบได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในอากาศ ก็ยังมีจุลินทรีย์ที่มองไม่เห็นล่องลอยอยู่ สำหรับในดินที่ดี ก็จะมีจุลินทรีย์ที่คอยทำหน้าที่ช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ ในน้ำหรือแม้แต่กระทั่งในร่างกายของคนเรา ก็ยังมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิต ก็จะต้องอาศัยอาหารที่จะนำมาใช้ในการดำรงชีวิต และสร้างการเจริญเติบโตต่อไป เมื่อตีไข่จนละลายเป็นเนื้อเดียวเข้ากันดีแล้ว ต่อมาก็ให้เปิดขวดที่ได้จากการกรอกเติมน้ำจากแหล่งต่างๆที่ได้เตรียมไว้ โดยขวดบรรจุที่นำมาใช้จะมีขนาดอยู่ที่ 1.5 ลิตร ใช้กลวยเพื่อช่วยในการกรอก และข้อสำคัญในการเติมอาหารเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยจะใช้ไข่ไก่ในปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตร ก็ให้ตักเติมใส่ลงไปได้เลย โดยไม่ควรให้อาหารที่มากเกินกว่า 1 ช้อนต่อ 1 ขวด เพราะเมื่อใดที่มีอาหารจากไข่ไก่ที่มากเกินกว่าจุลินทรีย์จะย่อยสลายได้ทัน จะเกิดเป็นแก๊สไข่เน่าหรือแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ และถ้ามีในปริมาณที่มากเกินกว่าความต้องการอาหาร ที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะนำไปใช้ได้ จะทำให้ไม่เกิดการเดินเชื้อ และจะทำให้จุลินทรีย์ตายได้ ก็ให้ตักเติมใส่ลงไปขวดละ 1 ช้อน ก็เพียงพอแล้วครับ จากนั้นก็นำฝามาปิดให้สนิททั้งหมด เสร็จแล้วก็ทำการพลิกกลับขวดไปมา เพื่อให้อาหารละลายเข้ากันกับน้ำได้ดี ก็ให้ทำเหมือนกันทั้งหมดทุกขวด เมื่ออาหารในขวดละลายเข้ากันดีแล้ว ซึ่งในตอนนี้น้ำในขวดจะเปลี่ยนเป็นสีขาว และจะอุดมไปด้วยสารโปรตีนแร่ธาตุและวิตามินที่อยู่ในไข่ พร้อมที่จะเป็นอาหารในการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ได้แล้ว สำหรับฟองจากไข่ที่เกิดขึ้นในขวด เราสามารถใช้เป็นการบีบขวด แล้วใช้นิ้วมือปาดออกได้เลย เสร็จแล้วนำฝาขวดมาปิดให้สนิท จากนั้นก็นำไปตั้งวางให้ได้รับแสงแดด พยายามหาที่ตั้งวางขวดให้มีแสงแดดส่องถึงได้โดยรอบ และถ้ามีเวลาให้หมั่นมาพลิกกลับขวดไปมาอย่างน้อยวันละ1ครั้ง ให้ทำเหมือนกันทุกขวด ในช่วงแรกถ้าทำได้ทุกวัน จะทำให้มีโอกาสเป็นเชื้อจุลินทรีย์ได้เร็วขึ้น สูตรนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายและไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ใช้อาหารจากไข่ไก่ ที่เป็นวัตถุดิบในการทำเพียงแค่อย่างเดียว ก็สามารถที่จะเริ่มเพาะหาเชื้อขึ้นมาเองได้ หลังจากนี้ก็รอเวลา และเฝ้าดูลักษณะการเปลี่ยนสีของน้ำในขวดต่อไป ต่อมาก็จะแนะนำอีกหนึ่งวิธี เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้ลองไปทำและเก็บไว้ใช้ด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อแต่อย่างใด จะมีวัตถุดิบบางส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกจากไข่ไก่อีก2ชนิด ก็คือผงชูรสและน้ำปลา ให้ตอกไข่ลงในภาชนะ แล้วตีให้เข้ากันเหมือนในลักษณะเดิม จากนั้นจะใช้เป็นผงชูรส1ช้อนโต๊ะ เทเติมใส่ลงไป และจะใช้น้ำปลา1ช้อน เทใส่ลงไปเช่นเดียวกัน แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันได้ดี เมื่อคนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันได้ดีแล้ว ก็ให้ตักใส่ลงไปขวดละ1ช้อนเหมือนเช่นเดิม ตักใส่เติมลงไปในขวดทั้งหมดได้เลย โดยที่ไข่ไก่1ฟอง น้ำปลาและผงชูรส จะสามารถนำมาใช้ในการเพาะเชื้อ ในขวดขนาดบรรจุ 1.5 ลิตร ได้ประมาณ 7-8 ขวดเลยทีเดียว เมื่อใส่อาหารเติมลงไปในขวดทั้งหมดแล้ว ก็ปิดฝาขวดให้สนิท แล้วทำการพลิกกลับขวด ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันกับน้ำได้ดี เสร็จแล้วก็นำไปตั้งวางไว้กลางแสงแดด แล้วหมั่นมาพลิกกลับขวดในทุกๆวันที่มีเวลา ก็จะทำให้การเดินเชื้อภายในขวด มีโอกาสที่จะเกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้น หลังจากนี้ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ และรอลุ้นว่าจะได้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือไม่ต่อไปครับ หลังจาก 3 วันผ่านไป จะมองเห็นมีตะกอนของอาหารอยู่ที่บริเวณก้นขวด ลักษณะของสีก็ยังคงเป็นสีขาวขุ่น และเมื่อผ่านเข้ามาสู่วันที่ 5 ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนจากน้ำสีขาว มาเป็นโทนสีอ่อนๆบ้างแล้ว ในช่วงนี้ควรหมั่นมาพลิกกลับขวด ถ้าทำได้สม่ำเสมอทุกวัน ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินเชื้อได้เร็วขึ้น 6 วันผ่านไป เมื่อเริ่มมีการสังเคราะห์แสง การตกกระทบของแสงสีรุ้งจากแสงแดดที่ส่องลงมา ก็จะเริ่มแสดงสีออกมาต่างๆมากมาย ตามความเข้มของช่องแสงนั้น เราจึงอาจมองเห็นสีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อาจแสดงออกมาได้หลากหลายนั่นเอง และจะไม่ได้มีเฉพาะแค่สีแดงอย่างเดียว รวมถึงยังมีหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย ถ้าสายพันธุ์ไหนที่มีการเจริญเติบโตได้มากกว่า ก็จะทำการแบ่งตัว หรือแสดงสีออกมาตามสายพันธุ์นั้น ในการเริ่มเพาะหาเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อาจจะไม่พบหรือไม่เกิดเชื้อเลยก็เป็นไปได้ สำหรับในขวดที่ยังคงเป็นสีขาว เนื่องจากไม่เกิดการย่อยสลายของจุลินทรีย์ หรือไม่เกิดการเดินเชื้อ จึงยังคงมีอาหารลอยอยู่ด้านในขวดเช่นเดิม และไม่มีการเปลี่ยนสีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วในการเพาะหาเชื้อในครั้งแรก ควรที่จะทำไว้หลายๆขวด เพื่อที่จะได้ทำการคัดเลือกต่อไป สีเขียวก็มีประโยชน์และสามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนในการคัดเลือกหัวเชื้อที่ดี หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้ว ให้ดูจากลักษณะของสี จะมีสีออกแดงเข้ม และจากการที่เรากลับขวดพลิกไปมา จะไม่มีปริมาณตะกอนหรืออาหารที่ลอยกระจายฟุ้งอยู่ในน้ำ ก็แสดงว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เจริญเติบโตสมบูรณ์เต็มที่ พร้อมนำไปใช้งานหรือนำไปขยายต่อได้แล้ว ส่วนระยะเวลาในการเป็นเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อาจมาจากหลายปัจจัย เช่น แหล่งน้ำ การเติมอาหาร หรือความเข้มของแสงสีม่วงที่ส่องลงมา เมื่อทราบถึงวิธีการทำและได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาแล้ว ต่อมาก็มาดูประโยชน์และการนำไปใช้งานกันครับ ให้เตรียมภาชนะสำหรับบรรจุน้ำ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณ 20 ลิตร แล้วนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ได้ทำการพลิกกลับขวดไปมาก่อนนำมาใช้ทุกครั้ง เพื่อเป็นการทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ด้านในขวด เกิดการกระจายตัวได้ทั่วกัน โดยปริมาณในการใช้จะอยู่ที่ 100-200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และสามารถเพิ่มหรือลดปริมาณลงได้ขึ้นอยู่กับพืชที่เราจะนำไปใช้ ผมจะใช้ในปริมาณ 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เทใส่ลงไปแล้วคนให้ละลายเข้ากันกับน้ำได้ดี เมื่อเข้ากันได้ดีแล้ว ก็นำไปใช้โดยการรดราดทางดิน หรือฉีดพ่นทางใบก็ทำได้เช่นเดียวกัน ในการนำไปรดราดทางดิน ก็จะเป็นการช่วยปรับสภาพดิน ให้มีการดูดซึมสารอาหารต่างๆไปใช้ สามารถเร่งการเจริญเติบโต ช่วยในการแตกยอดและใบ ทำให้พืชมีความเขียวสด ในขณะเดียวกัน เมื่อเรานำไปใช้ในการฉีดพ่น เมื่อโดนในส่วนบริเวณใบของพืช ซึ่งในตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะมีสารฮอร์โมนสำคัญที่พืชต้องการอยู่ 2 ชนิด ก็คือออกซินและไซโตไคนิน ก็จะเป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดี และยังมีไนโตรเจนสูง เป็นสารอาหารที่เหมือนกับยูเรียน้ำได้เลย เมื่อเรานำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นหรือรดราดทางดิน ก็จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้เร็ว มีการแผ่ขยายของรากฝอย ทำให้รากออกหากินได้เก่งขึ้น และเมื่อลำต้นมีความแข็งแรงสมบูรณ์ ก็จะทำให้มีผลผลิตที่ดีตามมาด้วยนั่นเอง และนี่ก็เป็นเพียงประโยชน์เบื้องต้นของการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใช้ในด้านการเกษตร ก็ลองไปทำและนำมาใช้ รับรองว่าจะมีประโยชน์อย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซานเต๋อ story ซานเต๋อทำได้ คุณก็ทำได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ